ครับผม สวัสดีครับ เจอกันครับกับช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ นี่ครับอยู่ต่อหน้าผมครับสนูขั้นร้อย สามสิบสี่เส้นและขั้นร้อย สามสิบหกเส้นตีเมตรครับผม ครับ ต่างกันอยู่สองเส้นนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ใส่แมสนะครับป้องกันครับช่วงนี้โควิดระบาดช่วงรอบที่สามครับ ครับผม ครับ นี่ครับ ผมสิพามารีวิวสนูนะครับ อ่าสิประชันเสียงระหว่างขั้นร้อยสามสิบหกเส้น และขั้น ร้อยสามสิบสี่เส้นอีกขั้นหนึ่งครับมื้อนี้มีสองขั้นครับ จะมาให้เบิ่งความแตกต่างระหว่างสองใบครับระหว่างสองขั้น แต่ใบขนาดสิบสองมิลคือเก่าครับ ใบความยาวต่างกันอยู่สี่เส้นครับผม เดี๋ยวมาฟังครับ เดี๋ยวผมจะเริ่ม ทดสอบเสียงขั้นหนึ่งร้อยสามสิบหกเซนติเมตรให้พี่น้องได้ฟังนะครับ ครับผมนี่ครับอยู่น้ำทงน้ำหน้าบ่องเรียนว่าผมกะมีงัวมีควายเนาะครับเนาะ ครับตอนนี้ก็อากาศร้อนครับช่วงคือฝนตกนี่ ครับมา พี่น้อง เดี๋ยวมาฟังมึงครับเริ่มขั้นแรกขั้นหนึ่งร้อยสามสิบหกเซนติเมตร มา เดี๋ยวผมจะแกงเบาๆกันเด้อพี่น้อง เอาแบบว่าสนูถือลมเบาๆครับก็จะดังประมาณนี้นะครับ ครับนี่ก็จะถือลมเบานะครับประมาณลมเบาๆครับก็จะดังทำนองนี้เนาะ เดี๋ยวมาเมืองลมแห้งครับถือลมแห้งเนาะ อ่า ครับ เอาพ่อหอมปากหอมคอก่อนนะครับเนาะ สำหรับขั้นแรกครับนี่ครับขั้นหนึ่งร้อยสามสิบหกเซนติเมตรครับ ผมกะรีวิวให้ฟังขั้นแรก ขั้นร้อยสามสิบหกครับ มึงความแตกต่างครับระหว่างเวลาเขาแกงสนู เบาๆครับเบาๆนี่จะบ่งบอกถึง เมื่อยครับ บ่งบอกถึงเวลาที่เฮาแล่นว่าวลมบ่แห้งครับแล่นว่าวลมพอประมาณทำนองเสียงก็จะดังออกระดับหนึ่ง ก็สิดังบ่แห้ง แต่ก็สามารถเล่นลูกคำออกเป็นเป็นเสียงได้ครับผม และเวลาว่าวถึงลมแห้งก็จะดังอีกเสียงหนึ่งเนาะครับเนาะ โอเคครับนี่คือจบไปแล้วครับสำหรับ สำหรับขั้นแรกเขาเนาะครับเนาะ พี่น้อง จบไปแล้วระหว่าง ขั้นขั้นแรก เดี๋ยว มาฟังขั้นที่สองครับขั้นหนึ่งร้อย สามสิบหก หนึ่งร้อยสามสิบสี่เซนติเมตรครับเพราะว่าผมทดสอบขั้นนี้ไปขั้นร้อยสามสิบสี่เซนนะครับเมื่อกี้ โอ้ยบอกผิดครับ เมื่อย <laughs> ขั้นร้อยสามสิบหกเซนเป็นขั้นแรกครับต่อไปขั้นร้อย สามสิบสี่เซนครับ ครับ ใบยาวเจ็ดสิบสองเซนนะครับขั้นร้อยเจ็ดสิบสี่ ใบสิบสองมิล เดี๋ยวมาฟังครับ อากาศร้อนครับร้อนแล้วเป็นช่วงกี่ข้านครับหิวนอนครับพี่น้อง จบขั้นแรกไป โอเคพึบ บัดนี้ก็สิมาเป็นขั้นที่สองนะครับขั้นนี้นะครับบัดนี้ ครับ ขั้นแรกทำนองเสียงก็ตั้งไว้เสียงกลางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสียง ส่วนขั้นที่สองนี่ขั้นร้อยสามสิบสี่เส้นตัวนี้ก็จะเป็นทำนองเสียงกลางนักษาเด้อครับ ครับ ฮ้อนครับฮ้อนแดดมานี่ ครับ ผมก็ มีคลิปให้พี่น้องมึงเรื่อยๆเด้อครับเดี๋ยวมื้อแลงนี่ว่าสิลองวาวเด้อครับวันที่สิบนี่แหละครับ ครับสิลองวาวแต่บ่ฮู้ว่าลมสิแห้งส่ำใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็มาลองกันเบิ่งครับขึ้นบ่ขึ้นก็อีกอย่างหนึ่ง ครับมา คันหนึ่งร้อยสามสิบสี่เซนติเมตร ขั้นที่สองครับผม เดี๋ยวมาฟังครับ ว่าทำนองเสียงสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ครับ ตัวนี้ขั้นเล็กครับ ขั้นห่างกันแค่สองเซนนะครับร้อยสามสิบสี่กับร้อยสามสิบหก ครับ ใบสิบสองมิลซ้ำกันซ้ำกันนะครับมาพี่น้องเริ่ม ผมจะเริ่มแกงหนักก่อนเด้อครับ กินลมแห้งก่อนครับตัวนี้ ขั้นสะบัดครับ มันดังแปลกๆครับผมว่า ที่ดังประมาณนี้นะครับ ดังแห้งๆครับ นี่ครับ สำหรับธนูนะครับเนาะ ครับ นี่ครับ ระหว่างสองคันนะครับ ความแตกต่างกันกะบ่ค่อยแตกต่างนี้กันครับ ครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อยครับปวดไหล่ เป็นสักหนึ่งกำลังใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลนะครับ เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ